สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ช่องอาร์ตนิเคอิครับ มาพบกันหุ้นดึก 3 รัฐคืนนี้ครับ มีเป็นหุ้นสุดท้ายนะครับ ออกท้ายสุด รองจากดาวโจนส์ครับ ดาวโจนส์นี่ไม่ท้าย ดาวโจนส์นี่นู่นเลย ลำดับสุดท้ายสุดๆ เยอรมันเปิด 85531 ครับมาเมื่อวานนี้เยอรมันเด่นมาทั้งคู่นะครับ เกือบแตกครับ เสียดายครับ 82 มาคู่เลย มี 823 มา 824 เสียดายมาก แต้มเดียวเกือบแตกครับ เยอรมันวันนี้ เยอรมันวันนี้ใครสังเกตเห็นอะไรไหม สังเกตอีกแล้วเนาะ กลุ่มเลขอะไร กลุ่มเลขคี่เนาะ เห็นไหม กลุ่มเลขคี่ขาดนะครับ ขาด 79 เยอรมันวันนี้เด่น 7997 ครับ ชอบ 9 ครับ ชอบ 9 เล็กน้อยถึงปานกลางมากก็ 7 นิดนึงครับ เจาะครับ 09 ครับ 19 ครับ 39 ครับ 59 79 ครับ แล้วก็ 77 99 ครับ หลักร้อยใส่ 7 นะครับ หลักร้อยใส่ 7 วันนี้ก็อาจจะแตกก็ได้นะ ก็อาจจะแตก ตัวเปิดมันคล้ายๆนั่นเลย คล้ายๆ คล้ายๆอะไรเอ่ย คล้ายๆไอ้นั่นนะ คล้ายๆ เดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึง ค <laughs> ล้ายอะไร น่าจะแนวเดียวกับห่างเสง เนาะ น่าจะแนวเดียวกับห่างเสง ก็เลยขาด 79 โอเคนะครับ ลองพิจารณาดูเนาะ ลองคิดวิเคราะห์ ผมก็อธิบายอย่าง ถ้าใครติดตามผมตั้งนานจะรู้เลยว่ากลุ่มเลขคู่เลขคี่คืออะไร ถ้าใครเพิ่งมากดติดตามนะครับ รบกวนกลับย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆครับ ขึ้นชื่อหัวคลิปว่า การหาเด่นจากตัวเปิดนิเคอิครับ แต่เราสามารถดัดแปลงมาได้หลายหุ้นมาก ครับลองพิจารณาดู ผมว่าหุ้นดึกวันนี้นะ จากการสถิตินะครับ ต้องมี 2-3 หุ้นที่เบิ้ลนะ จากสถิตินะครับ ลองคิดดูดีๆนะครับ จะเชื่อผมหรือไม่เชื่อผมไม่เป็นไร ผมดูจากสถิติ ไม่ใช่พอถึงปุ๊บปิดปุ๊บ โอ้โห ไม่เคยมีเบิ้ลสักหุ้นนึงเลย มึงขี้โม้อะไร คุณก็เอา ถ้าไม่งั้นคุณก็เล่นเอาเด่นผมไปเล่นก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> เอาเด่นผมไปเล่นก่อนแล้วกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นถามดูว่ามันเดินไหมก็ลองพิจารณาดูนะครับ ผมว่า มันเดินเกือบทุกวันนะ แต่บางครั้งอะไรที่เดินมากมันก็น่ากลัวอย่างกรณีมี 4-5 วันนะวันจันทร์ใช่ไหมวันจันทร์ วันจันทร์ รัฐอังกฤษรัฐเยอดาว มาหมดทุกหุ้นอย่างนั้นนะมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ไหม และเจาะอีกใช่ไหม มันผมก็โหผมว่าน่ากลัวว่ะ <laughs> ผมว่าน่ากลัว ไม่ใช่น่ากลัวว่าเก่งน่ากลัวว่าเหมือนจะถโลออกไปทะเลหรือเปล่าประมาณนั้นครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเมื่อวางแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกจริง สิ่งที่ผม เอาจากสถิติมาเอาจากตำรามาคิดนะ โอเคนะครับ ขอให้รวยเยอรมันครับ เดี๋ยว มาเจอกันดาวโจนส์คืนนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ช่องอาร์นิเคอีครับ